สวัสดีครับพี่น้องครับพ้อกันเส้นเดิมเส้นเคยครับ ตอนนี้ผมยังอยู่บุรีรัมย์อยู่ครับ อยู่หน้าท่านนายกสุวรรณนะครับมื้อนี้ท่านนายกโอ้โหใจใหญ่ใจกว้างครับ สุดยอดเลยตัดสินใจแค่บ่ถึงชั่วโมงครับ เออ ยกเครื่องสูบปลาครับมาหน้าเลยวันนี้ครับ พี่น้องครับสิพาพี่น้องไปเบิ่งบรรยากาศสูบปลาแล้วก็มีเพลงฟังพร้อมครับ เออขนกันมาถือว่าต้อนรับปีใหม่น้ำนะครับ ขอบคุณท่านนายกสุวรรณนะครับ แล้วก็อ่าท่านแม่ใหญ่บ้านนะครับ แม่แม่แป๊บนะครับแม่ใหญ่บ้านแป๊บนะครับมื้อนี้เพิ่นพากันสูบปลาพี่น้องครับ ไปพี่น้องเบิ่งบรรยากาศครับ กินข้าวทงครับ มีเสียงเพลงแว่วๆนะครับ โอ้โหนะ
ย่านเด็กย่านเจ็บอ้อยเขา
โอ้โห มักบ้ารุ่นน้องท็อปไลน์มิวสิก
บอก เขา ย่านเจอเขามาเปรียบไป ขึ้นทางงานนมบ่สมกันดอกเอ้ยเอ้ยย่านน้องนั้นมองแล้วเย้ยมาเท้ามาอยู่สม
ไอ้ยาละ เบิด มา
เขา ก็ใจมันหัก สิหาใจจังใดใด
โอ้
ถึงน้องสิโง่จังใด
อ๋อนี่คือยายสอนนะฮะ อันนี้ไม่ยายบ้าน
แต่ใจเอ้ยเอ้ยสุดเศร้า อร่อยสตา
ทีมงานของเราเลยฮะทีมงานของเรา มายกเบอร์นาดานะครับนาดา คุณต่ายสาวเชียงราย โอ้กินข้าวท่งสูปลาพร้อม
จ้า
จ้า ปลาบรรยากาศครับ น้องนี่บ่น้องนี่บ่
มี มีผักสีแขกด้วยผักสีแขก
โอ้ บ่บกง่ายตัวเนี่ย
ผักชี
บ่บกง่ายครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อันนี้คือใครคะโทษที
โอ้อันนี้ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านค่ะพอลล่าค่ะ
ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านจ้ากินข้าวท่งกัน
จ้ามาหาปลา
สวัสดีจ้าสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
เป็น เป็นนิมิตหมายอันดีมาหาปลา
นี่ทีมงานทีมงานของเขา
บ่อนายก บ่อผู้ใหญ่บ้านนะครับปลาคือปลานายก
ครับ บ่อใหญ่เลยนะครับเบิ่งทีมงานครับ
ปลาคือปลาผู้ใหญ่บ้านนะฮะ
โอ
พริกก็ยังเงินผู้ใหญ่บ้าน
้
อ่ะ
อยู่นะครับ
เอาคือได้แล้ว
ได้แล้วพี่ได้แล้ว
ได้แล้วบ่ป้า
เอาอันได้แล้วจ้าได้แล้ว
แต่เพราะว่าที่แม่
โอ
อ่ะ
ทุกแหล่
้อันนี้ออเดอร์บ่
นะฮะคนใหญ่มากแต่ในนั้นอยู่ครับ
อันนี้ออเดิร์ฟแรกออเดิร์
ออเดอร์แรก
พี่น้องครับ
ฟแรกออเดิร์ฟแรกออเดิร์ฟแรก
น้องน้อย
เรื่องต่างได้ไหม
คือน้องไงบ่นี่เขาสิลุยน้องไง
วันนี้วันยาวันนี้น้องน้อยเรายังที่ลงหนองใหญ่
โอ้ครับผม
ครับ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 
ครับผม อันนี้กินข้าวเที่ยงกัน
อันนี้กินข้าวเที่ยงก้อนค่ะ
จ้า
อันนี้กินข้าวแรงค่ะ
ต้องบอกเลยว่า
อะไร
น้องใหญ่กินข้าวแรง
ท่านนายกเป็นคนที่
อ่า
น้องน้อยกินข้าวเที่ยง
งานดีมากนะครับ
อ่า
จ้าจ้า
เด็กนี้เยอะมากเลยนะครับเดี๋ยวนี้ไม่เจอ
โอ๊ย
ทีมงาน
แล้วมาปลา ที่ ที่ต้องดูที่ อืม เอาไปได้ เอาไปได้ มีคุณมีอุปกรณ์ไม่มีอุปกรณ์
คุณบานค่ะพี่หมวย
พี่หมวย
พี่หมวย
พี่หมวยมาเอาเพลงอย่างเนาะเพลงอย่าง
พี่หมวย พี่หมวยนะ
เอิญไอเซมอนหนึ่ง
เออร้องเพลง
มีเบิ้งเบิ้งลีลาเบิ้งนะคะเอิญไอเซมอนหนึ่ง
เออนายไซมอนงพี่หมวยโอ้พี่หมวย
อ่าคุณหมวยรีบลุกอย่า
เออ
โอ้คุณหมวย
มัว
นึกว่าเจ๊มอย
พี่หมวยหรือว่านิกเนมบานค่ะพี่บานของน้องๆอ่าพี่บานของน้องๆ
โอ้พี่บานของน้องๆนะครับดูส่วนไหนบานดูเอาเองนะครับ
อืม เก่งคาบัน
พี่คอมตีรถกลับมาด่วน
ถ้ากระได อ๋อ
ต้องการตัว
อ่า
อ๋อ
อ่ะถ้าเห็นยังเห็นไป
นี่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 เห็นไหม
มาเด้อมาเด้อ
ไฟครับปล่อย
อ่า มันย้อนแสงแม่มันย้อนเออ เออ สุดยอดนะบัด ได้ปลาแล้วก็มาเผาตัว
ไม่
ตายได้เหรอเนาะ เอ๊ะเอ๊ะ โอ้ยมวนเลยว่ะเนี่ยอ่า มวนเลย
ค่อยไปต่อนักไปมาค่อยติดต่อเที่ยวผ่านดอลลาร์นิดมีเที่ยวเที่ยว
อายุนเอาเลยในพิษนี่หอยไฟมันดับ
ผู้เบาหาย
เออ
ไปนำทะเลออกตาไปหากับซบเขียนแหงลงไฟสีแสงอยู่ใส่หนอเอื้อมห่วงเข้าดอกแต่ว่า อยากตาย
ปาด
อ่า
สุดยอดเลยขนาดเนี่ย
อ่านคุณฝ่าย
ครับ
ทริปต่อไปอสมอนี่จันทบุรีนะคะ
ครับ
หมู่บ้านไร่แผ่นดินค่ะ
โอ้ยินดีครับ ยินดีครับ
เดือนกุมภานะคะเรียนเชิญค่ะพ้อกันนะคะ
กุมภาบ่โอ้ อ่าทวางเนาะทวาง
ถ้าว่างค่ะแต่
ครับผมทวาง
แต่นาดา
ครับ
รับปากแล้วนะคะ
อ่า
ว่างค่ะ
ว่างนะแม่เนาะจะได้ไปน้ำกันเนาะอืม
หมู่บ้านไร้แผ่นดินนะคะ
อ่า
เดี๋ยวเดี๋ยว
น้องครับ หอยบ่หอย
อันนี้เซียนโอครับ
นะ
เซียนโอ
เซียนโอเซียนโอกินอะไรเบ้างแน่ เซียนโอกินงานเซียนโอครับเอ้ยพี่น้องครับเซียนโอ
เอ้ยเอาตาออกให้ได้เหรอ
อืม บักหอย
มาเซอรี่
เอาหัวออกไปเด้อเอาตามันออกไปเด้อเจียนโอ้ย เจียนโอ้
อย่าออกดีไรมันบ่แซ่บ
ตามจริงจ้า
เนี่ย
อีสานบ้านเฮา แซ่บครับ
คุณปล่อยไป
ขอบคุณครับครับผม
เอาเดี๋ยวไอ้ผู้ใหญ่บ้านกินเอาถ่ายคลิปถ่ายคลิปเขาจะออกยูทูบ
นะ เออครับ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 ผู้ใหญ่บ้าน
เขาจะออก
โอ้ผู้ใหญ่บ้านใจดีครับ
เออผู้ใหญ่บ้านนายกก็ใจดีครับ
อ่ายังยาวยังให้น้องกินเนี่ย
อ่านี่อีอีหอยจ้าหอยหอยอีหอย
อีหอยให้น้องกินโอ้ย
อ่า
โอ้ยฮ้อนตัวละเนาะ โอ้ยยังยังต่อตาตา
เอาตาออกให้
ตายแล้วตาออกให้
ยังให้เจ้ากล้วยเค้ก
ซ้ำน้ำบก
ถ้าแม่บกจ้า
ร้อยบักร้อย
จ้าจ้ากินไปเลย
มา
หลายปีแล้วครับพี่น้องแบบ
กินอะไรน่ะไฟไฟ
อีบักหอยปังบักหอยอันเสลี่
ต้องเอาอัน ไปบัญชีมาใส่น้ำ
กินมะหอย
ครับครับ
บัญชีมานั่นใส่คนหลายๆคน
ขอบคุณคร
กินัมะหอยหรือกินอีหอย
บ
นายกเขากินข้าวมาเด้อ
ปลากำลังสุกพี่น้องครับ
หอยครับ
อันนี้อันนี้เซียนเซียนศิษย์เซียนศิษย์ โซนานะเซียนศิษย์เซียนโซนาเนี่ยนั่นน่ะติดตามยูทูบเพิ่นเด้อ
นั่นเถอะ ขอเฮ็ดกัน
พ่อน้องขอบคุณครับ
เหรอ
พ่อน้องขอบคุณ
ซื้อช่องบ่
บัวครับ
ลูกเคยไหมเนี่ย
คือสั่งกันเนาะพ่อน้องขอบคุณครับ
ครับขอน้องขอบคุณครับผม
ลูกลูกเคยไหมเนี่ย
อันลูกเขยสองคนนี่อย่าไปร้องไหนไปพูดเด้อเด้อเพลงในเขาน่ะนะ
ว่า
แล้วมันจะคิดว่าเป็นคือเพลงเนี่ย
เออ
โอ
โอ้แล้วล่ะพี่น้อง
้
เออไปเลยเบิ่งแน่โอ้ย
ปาด
เป็นไงอาจารย์เชษไปไหน
สุดยอด
เค็ดเค็ด
ยกสามตัวไอ้
ฮะ
เฮ็ดงานเพื่อประชาชนอีหลีตัว
บอกเลย
โอ
เนี่ย้
สุดยอดเลยเอาอีกวะฮะ
ปาดท่านนายก ท่านนายกสุวรรณเฮ็ดงานเพื่อประชาชนนี่ดีไหม
เอาอีกบ่ครับ กันนี่นะนี่แต่ไม่ยากหรอกครับ
เออท่านนายกจะเป็นคักเป็นแน่นึงว่าเรา
ท่านนายกครับ
เราเพิ่นก็บ่กินเพิ่นก็ไปหอบเอาเรามาสู่หมู่สู่พวกกิน
ขอถามแม่ท่านนายกสิอยู่อีกจักปีครับ
เออ อ่า อ่า
เป็นไงให้เราอยู่อยู่ดอก
อ่ากันเราอยู่เราขยันขันแข็งยังว่าเราอั่น
คนละนายกด้วยพี่น้องเนอะ
อ่ะ กินข้าวเด้อบัดนี้เด้อไปแบ่งพี่น้องเขากินบัด
ขอโทษเด้อเจ้าอัน
ครับพี่น้องครับเพิ่นสูบปากอะ โอ้เป็นชั่วโมงแล้วครับ กำลัง น้ำกำลังสิบก สิพาพี่น้องเบิ่งเนาะ ผมขามมาอีกฝั่งหนึ่งครับ
ผู้ใหญ่เอาวัวไปกินน้ำอยู่ครับเดี๋ยว
โอ้ได้แล้วตัวนี้
ท่านนายก
อ้าวได้แล้วพี่น้องได้แล้วครับ
เราเป็นคนขยัน
ใหญ่เลยตัวใหญ่ๆเลย
ใหญ่ๆเลย
ไอ้คอยน้องไอ้คอย
ยังไงยังไง อุ้ย โซ่แน่โซ่แน่ โอ้คุณหมอ ปาด โอ้
คล้ายๆเพลงสอเคียงคิ้วหลุดมือยังไงไม่รู้
ใหญ่เลย ใหญ่เลย
เอ้ยใหญ่ขัด
เปิดหาที่ว่า พ่อข่าวทั้งบ้านโทรมา
มาดันมัน มันมันปีนขึ้นเทิงบ่
จนว่าสอเขียนคิ้ว หลุดมือ
เพลงดัง
ผู้บ่าวเขา เที่ยวเมียเหมือน
มันปีนขึ้นเทิงเนาะ
อยู่บ่เรา คือคำเขาเว้า มา อยู่หลังเวที สังกระจกถูกภาพน้ำตา ที่ไหลออกมา นอกบทของการแสดง นั่งห้องไห้ ลีอยู่ใต้เวที อ้ายมาเฮ็ดจังซี่บ่สมนองมีฮักแท้ บ่ได้ลงมา ปวดร้าวหัวใจอย่าง ลำจอดแจ้งให้เพิ่นมา นอน เอา สาวหมอลำ
นั่นโอ้
เป็นนางเอกบนเวที ชีวิตจริง บ่อยาก ขึ้นเพื่อ จำใจยอมรับบทเศร้า ตามเรื่องราวเขาสมมุติ
<laughs>
นี่ครับ
แม่แม่อย่าเพิ่งล้างตัวได้ไหมหนูจะ
ว้าว
น้องน้อย เฮ้ยลากอันนั้นนะเพียงนะเฮ้ย วัดอันนั้นออกลูกต้นเออ เพราะมันตาเขียงเขียงนี่ อันนี้ก็ได้นะ อันนี้ก็ได้นะ
โอ้ยผู้ดูแลเด็ก
เอาอีกบ่นั่งนะ เอา ไปจะไปตัดน้ำไปจะมาล้างกันละมั้ง เฮ็ดกระมังเลย เออ
ทางนั้นกำลังบกอย่างเลย
สิพ่อมีหวังอยู่บ่รุ่นน้องก็จังมันลอใจน้องหักเกินขีดแดงอยากเว้าออกไป เผยใจว่าหักน้องแหงก็ติดที่ต้องตำแหน่งหูขอเบาบ่ออกเลย ย่านเด ย่านตีว่าเอ้ยนี่เท่า ถ้าบอกไปว่าเขา ย่านเจอคำเว่าเปรียบไป ขึ้นคาหน้าน้องผสมกันดอกเอ้ยเอ้ยย่านน้องเดินมองแล้วยายว่าเท่าบ่อยู่สมเท่า ก็ใจมันหันสิหากได้จังได้ได้ถึงน้องสิมองจังได้ แต่ใจเอ้ยคิดบ่เศร้า ก็สาธุแม่ ขึ้นแม่นสายแน่นตะเก่า ให้โซ่เข้าข้างสาวเท่าได้แฟนผู้บ่าวรุ่นน้องแน่แม่
ถึงมาได้ อ่า yeah.
ค่ำคืนนี้พี่ไร้ที่ซุกหัวนอน ขอเพียงพักผ่อนสักคืนเถิดนาแก้วตา เพียงอาศัยกลาง สงสารพี่ก็ จะลา สงสารสาลิกา ที่มาควรคลำพลำวอน สมเพชเอ้ยนาเวทนา โอสาลิกา เวลานี้ไร รัง นอน ไม่ได้นอนเตียงขอชายข้าเคียง บังนอน พอพรุ่งนี้เช้า แดดอ่อนพี่ก็จะจรจำลา ต้องโผบิน ลอยบินด้วยใจอาวรณ์ ขอเพียงพักผ่อนไปก่อนเถิดสาลิกา ต้องโผบิน ลอยบินด้วยใจอาวรณ์ ขอเพียงพักผ่อนไปก่อนเถิดสาลิกา โลกาที่มา ขาดโลก